ผีตีสามละคร YouTube ให้เสียงการแสดงโดยทีมงานผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไป ขอบคุณครับช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง กับดักผี
เสียงเบิ้ลรถอย่างแรงของชายวัยรุ่นหน้าตาดีขวัญใจสาวโรงงานย่านเมืองปทุมธานี ว่านหรือเอกชัย เจ้าพ่อขาแว้น ที่บรรดาสาวๆอยากซ้อนท้าย และหมายตาเอามาเป็นคู่ รถคู่ใจมอเตอร์ไซคันใหญ่ของเขาราคาก็ไม่เบา ว่านทำงานและเก็บเงินเพื่อซื้อรถคันนี้ มันเป็นรถในฝันของเขา
ให้ไอ้ว่าน
อะไรวะ
เย็นนี้เลิกงานแล้วอย่าเพิ่งกลับแล้ววันนัดสาวนะเว้ยเราไปฉลองกันสองต่อสองก่อนตกลงปะฮะ
ได้สวะไอ้เชษไอ้เพื่อนรัก ระหว่างแกกับสาวเนี่ยนะฉันต้องเลือกแกอยู่แล้วเว้ย
อ่าย่อมนั้น
ว่าแต่ฉลองเรื่องอะไรวะหรือว่าถูกหวย
<laughs> แกก็รู้ว่าฉันไม่เล่นหวย เล่นหวยโอกาสถูกมันน้อยคืออย่างนี้นะเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาฉันกับพี่เขยไปรับเหมาเดินสายไฟ <laughs> ได้มาสองหลัง ก็เลยอยากเลี้ยงแกจบปะ <laughs> แล้วทำไมจบต่อพรุ่งนี้ได้เวลาเข้างานแล้ว
โอเคเว้ยจบ อย่างนี้เราเจอกันสองต่อสองเว้ย
โอเชโอเช
<laughs> สองคนแยกย้ายกันไปทำงาน ห้าโมงเย็นทั้งสองเลิกงาน มาเจอกันที่จอดรถ และทั้งคู่ก็พารถคู่ใจและออกไปพร้อมกัน จุดนัดหมายคือร้านอาหารริมน้ำ ที่บรรยากาศสบายๆว่านและเชษ นั่งดื่มและกินกับแกล้มไปเรื่อยๆไม่ได้รีบร้อน เสียงเพลงบรรเลงเบาๆสบายๆลูกค้าก็ไม่มากจนแน่นเกินไป
<laughs> ชนแก้วกันหน่อยเด้เพื่อน
มาเลยเว้ย
<laughs> เอาแก้วมาชนกันเพื่อความเจริญก้าวหน้าของงาน ที่บริษัทและงานพิเศษในวันหยุดของฉันเอาหนึ่งสองสาม
มาชนเว้ย
<laughs> อ่ามีความสุขจริงเว้ย
เออโอเคไว้ชนแก้วกันแล้วนะ
อ่า
<laughs>
อ่าชนรอบสองก็ได้ชนหลายรอบดี
เอ้ย เฮ้ยไอเชษวะ
<laughs>
ถามจริงเถอะวะ แกจะแต่งงานเมื่อไหร่วะ
แต่งงานเหรอ
เออ น้องดาวเนี่ยเขาน่ารักนะเว้ย
อืม
แล้วก็รักแกคนเดียวด้วยอ่ะ ข้าสงสัยวะ
อ่า
แล้วแกจะรอทำไมวะ แต่งเลยเว้ยเพื่อน
โอเคโอเคโอเคถามเลยว่าน้องดาวเขาจะ yes หรือ no มันต้องคุยเรื่องนี้ก่อน
เลอ เชษไม่รอช้า เขาวางแก้วเหล้า และหยิบมือถือขึ้นมา กดเบอร์แฟนสาวและพูดถามแฟนสาวทันทีว่า จะแต่งงานกับเขาไหม เสียงในสายตอบกลับมาอย่างเคว้เขินว่า
ดาวแล้วแต่พี่เชษฐ์ค่ะ ถ้าพี่เชษฐ์รักดาว และจะไม่ทำให้ดาวช้ำใจ ดาวดาวโอเคค่ะ เท่านี้นะคะ ดาวจะนอนแล้ว
พูดจบหญิงสาวก็ตัดสายไป
ไอ้วาน น้องดาวก็เขินวางสายไปเลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแกต้องรีบแล้วเว้ยแต่งเลยอย่าให้น้องเขารอนานนะเว้ย แบบเนี้ยต้องฉลองชนแก้วชนแก้วมาชนก็ไว้ชน
<laughs> ได้เลยหนึ่งสองสามชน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 
ชนชนชน ว่านกับเชษฐ์นั่งดื่มกินกันเกือบห้าทุ่ม ก็แยกย้ายกันกลับ เสียงสตาร์ทรถดังขึ้นพร้อมกัน เชษฐ์โบกมือให้และขับออกไปก่อน ส่วนว่านโบกมือตอบ และออกตามไปติดๆว่านขับรถมาเรื่อยๆเร็วบ้างช้าบ้าง แต่ด้วยรถกำลังเครื่องแรง เมื่อขับมาถึงเส้นถนนปทุมรังสิต ว่านรู้สึกว่ารถแกว่งเหมือนจะเอาไม่อยู่ และด้วยความที่ดื่มมาด้วย เขามองไปข้างหน้า ถนนก็ว่าง แต่ถนนเอียงเหมือนโค้งไม่รับ รถขับมาด้วยความเร็ว วินาทีนั้นเอง ว่านไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เสียงโครมดังสนั่นร่างของเขากระเด็นออกไปตกอยู่นอกถนน รถพังยับ ชาวบ้านแถวนั้นต่างกันออกมาดูและโทรแจ้งตำรวจ
เฮ้ยรถชนไปไปดูซิเป็นอะไรใครเป็นอะไรไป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 
เออท่านตำรวจว่า เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย นั่นนั่นนั่นเรานี่หว่า เลือดเต็มตัวเลยอะ นี่ นี่เราตายแล้วเหรอ ไม่ไม่นะ ไม่ไม่จริง ไม่จริงไม่จริง <laughs> ไม่จริง ไม่จริง ฉันยังไม่ตาย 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 ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ดำเนินการเรื่องศพและโทรแจ้งญาติ โดยดูจากโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่ข้างตัว นางพยอมแม่ของว่านมาถึงจุดเกิดเหตุ เห็นสภาพศพของลูกชาย ถึงกับเข่าอ่อน
ว่าลูกแม่ ทำไมทิ้งแม่ไป แล้วแม่จะอยู่กับใคร เรามีกันแค่สองคนทำไมล่ะลูก ทำไมถึงทิ้งแม่ไปเร็วอย่างนี้
แม่ แม่จ๋า แม่ ฉันขอโทษนะแม่ ฉันทำให้แม่เสียใจ ฉันฉันฉันยังไม่อยากตาย ฉันยังไม่อยากตายอะแม่แม่ช่วยฉันด้วยนะ ช่วยฉันด้วย แม่ฉันยังไม่อยากตายช่วยฉันด้วยแม่ช่วยด้วย
ไอ้ว่านเอ้ยไม่น่าเลยเองนะเอง ว่าทำไมวะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย <laughs> โธ่ไอ้ว่าน
ไอ้เชษฐ์ไอ้เชษฐ์ ช่วยกูด้วยเว้ย กูยังไม่อยากตาย ช่วยกูด้วย
เออขอโทษครับ ขอให้เจ้าหน้าที่นำร่างไปสถาบันนิติเวชวิทยา เพื่อดำเนินการชันสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับ ถ้าญาติสะดวกไปด้วยกันก็ดีนะครับ เผื่อมีข้อสงสัยอะไรจะได้ถามหรือว่าติดต่อได้นะครับ
เออฉันเป็นแม่ค่ะ ฉันไปเอง
ผมผมไปกับแม่เองครับไอ้ว่านไม่อยู่แล้ว ผมจะเป็นคนคอยดูแลแม่เองครับ
ขอบใจมากลูก แม่ขอบใจมาก
ไปครับคุณตำรวจผมพร้อมแล้วครับ
ถ้างั้นเชิญทางนี้ครับ ตามผมมาเลย
ทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอน กระทั่งรับศพกลับมาที่วัด นางพยอมผู้เป็นแม่ ไม่ได้จัดงานศพว่าน เธอตั้งใจเก็บไว้สองปีก่อน แล้วจึงค่อยเผา สุรเชษฐ์และเพื่อนๆที่ทำงาน มาร่วมงานเก็บศพประมาณยี่สิบกว่าคน เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของเธอ เธอยังทำใจไม่ได้ ด้วยเหตุการณ์เพิ่งจากผ่านมาได้ไม่กี่วัน พยอมได้แต่เสียใจร้องไห้สะอึกสะอื้น ข้าวปลาแทบไม่ได้กิน จนแทบจะเป็นลม
แม่พยอมหักห้ามใจบ้าง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ เป็นวัฏจักร วันหนึ่งเราก็ต้องตาย ช้าหรือว่าเร็วก็ต้องตาย เจ้าว่านลูกแม่พยอมนะ มันทำบุญมาแค่นี้ หมดเวลาก็ต้องไป ฉะนั้น อย่าเสียใจ เราต้องอยู่ต่อและก็เดินหน้าต่อไปนะ แม่พยอม
จ้ะยาย ฉันจะพยายามทำใจ แต่ตอนนี้ฉันไม่ไหวจริงๆ มันเร็วมาก ฉันไม่ทันได้ตั้งตัว คุยกันอยู่ตอนเช้า ตกค่ำลูกฉันตาย <laughs> มันทำใจยากเหลือเกิน <laughs>
ไม่มีใครคาดคิดว่า ว่านจะพบจุดจบแบบน่ากลัว และไม่ทันได้ตั้งตัว เพื่อนๆที่โรงงานวิพากษ์วิจารณ์ถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
พี่ว่านของฉัน ทำไมต้องเป็นพี่ว่านของฉันด้วย ทำไมไม่เป็นคนอื่น แล้วฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงกันล่ะ พี่วัน
เออ พี่นาวินคนนี้ยังอยู่ทั้งคนนะน้องจ๋า น้องลิดาจะฟูมฟายไปทำไม ยังไงพี่ก็จะรักและก็ดูแลน้องลิเดียเอ้ยลิดาไปตลอดชีวิต
อุ๊ยอยากจะอ้วกไปเลยนะพี่นาวินเวลาเนี้ยไม่ใช่เวลามาเล่น ฉันกำลังเศร้าอยู่อะ
แหม ก็ไอ้ว่าเนี่ยมันขับรถเร็ว แล้วค่ำคืนนั้นมันก็ดื่มไปด้วยแล้วถ้ามันจะตายมันก็ไม่แปลกหรอกความประมาทอยู่ที่ไหนความตายก็ตามมา
หยุดเลยนะไอพี่นาวิน
อ้าวอ้าวอ้าว
พี่มันจะปากเสีย นอกจากจะไม่หล่อแล้ว ยังนิสัยเลวอีกด้วย
อ้าวอ้าวอ้าวไปกันใหญ่แล้ว
อืมฉันไปละ อย่าตามฉันมานะ ฉันเกลียดพี่
อ้าวอ้าว
เกลียดพี่
โอ้โอ้ โอ้ยปะโถเอ้ยไอ้ว่านมันตายไปแล้วหยุดเศร้าโศกสักทีนะนะ พี่นาวินคนนี้จะดูแลน้องลิเดียเองนะจ๊ะ
ในคืนเดือนมืด เสียงหมาหอนดังโหยหวนเกือบทั้งถนนสายนั้น หมาหอนรับช่วงต่อกันมาเรื่อยๆวิญญาณของว่าน ยังคงล่องลอยและวนเวียนอยู่ณบริเวณที่เขาเสียชีวิต ด้วยความแค้นที่เขาคิดว่า เขาต้องตายเพราะถนนเส้นนี้ เขาโทษถนนที่โค้งไม่รับ ทำให้รถแหกโค้ง และเขาต้องเสียชีวิต แต่ไม่ได้โทษตัวเองที่ดื่ม และอาจขาดสติ ทำให้เกิดความประมาท จนนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุ หากวันนั้นเขาไม่ดื่ม อุบัติเหตุก็อาจจะไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะไม่รุนแรง จนทำให้ถึงกับเสียชีวิต คอยดูนะ กูจะแก้แค้น ที่นี่ ทำให้กูตาย กูจะทำให้พวกมันตายเหมือนอย่างกู คอยดูนะ <laughs> บนถนนสายนี้ มีรถวิ่งผ่านไปมาตลอดเวลา รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่มีคนขับเป็นชายวัยรุ่น และมีหญิงสาวซ้อนท้ายมาด้วย กำลังจะมุ่งหน้ามาถึงบริเวณที่ว่านประสบอุบัติเหตุ <laughs> มาเลย มาเร็วๆมาเลย ฉันรอแกอยู่ละ เบิ้ลเครื่องมาเลย และแกจะได้มาอยู่กับฉันยังไงล่ะ <laughs> รถคันนั้นกำลังวิ่งมา ว่านปรากฏกายกลางถนนในสภาพที่หน้าตาเละเทะ เลือดไหลท่วมตัว ยืนขวางอยู่กลางถนน ชายคนขับตกใจ เขาเบรกรถกระทันหัน รถเสียหลักล้มหมุนสามตลบ <laughs> โอ้ยสะใจเว้ย สะใจคุณจริงๆดี มาตายกันตรงนี้เลย มาตายกันเยอะๆจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่คนเดียวมันเหงาเว้ย มันเศร้า มันไม่สนุก มันต้องมีเพื่อนมีฝูงเยอะๆไงเว้ย <laughs> ชาวบ้าน เริ่มสยดสยองกับบริเวณนั้น อุบัติเหตุเกิดแทบทุกวัน ตายเกือบทุกครั้ง ถ้ารอดแค่บาดเจ็บถือว่าโชคดีสุดๆไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร ที่รถทุกคันมาถึงที่ตรงนั้นมักจะล้มคว่ำ หรือไม่ก็ชนกระเด็นตกไปนอกถนน ฟาดกับนู่นนี่ สุดท้ายก็ตาย ระยะหลัง ผู้คนที่ขับรถผ่านบริเวณนั้น เริ่มระมัดระวังมากขึ้น เพราะเกรงจะเกิดอุบัติเหตุ ส่วนวิญญาณที่พบจุดจบบริเวณนั้นเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆวิธีการของแต่ละวิญญาณ ก็แตกต่างกันออกไป โธ่เว้ย ชักไม่สนุกแล้ว ไอ้มนุษย์พวกนี้ มันฉลาด มันกลัวตาย ขับรถระวังมากขึ้น พวกเราในบรรดาพี่ผีทั้งหลายเนี่ย ต้องเปลี่ยนวิธี หาวิธีอื่น หลอกมันมาตายตรงนี้ให้ได้
ง่ายนิดเดียวอ่ะฉันทำได้ ฉันก็อยากเห็นคนอื่นเสียใจ เห็นญาติพี่น้องมันเสียใจ เหมือนกับพ่อแม่ฉันที่เสียใจ ตอนที่ฉันตายไงล่ะ <laughs> ในเมื่อฉันเจ็บแล้วก็ตายได้ คนอื่นๆก็ต้องเจ็บ แล้วก็ตายได้เหมือนกัน
แล้วเธอจะทำยังไง
เชื่อใจฉัน แล้วคอยดูผลงานของฉัน
ให้ลุงช่วยด้วยไหม หนูนิด
ไม่ต้องจะลุง ลุงนอนหลับอยู่ตรงนี้ให้สบายเถอะ จะได้ไปเกิดเร็วๆ อย่าสร้างบาปสร้างกรรมเลย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหนูดีกว่า
ดีแล้วฉันจะดูผลงานของเธอนิตยา <laughs> อย่าทำให้ฉันและเพื่อนๆที่นี่ ผิดหวังในตัวเธอล่ะ <laughs> และในคืนต่อมา นิตยาก็ออกแสดงผลงาน เพื่อบรรดาพี่ผีที่สถิตอยู่ตรงนั้น ได้ภาคภูมิใจ
เออ ผู้โดยสารหายไปไหนหมดวะ เออขับรถเปล่ามาเป็นเวลาชั่วโมงแล้วไม่มีผู้โดยสารเรียกสักคนหนึ่ง เออรถกินน้ำมันนะเว้ยไม่ได้กินน้ำจะได้ขับไปเรื่อยๆเกือบจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย เออหรือว่าจะขับไปจอดแถวผับนอนรอสักหน่อย ผับเลิกก็น่าจะได้ผู้โดยสาร ไหนจะนักเที่ยวนักร้อง มันน่าจะพอได้มั่งละ ขืนขับอย่างนี้ก็เสียค่าแก๊สเปล่าๆโอ้โอ้ โอ้ ง่วงก็ง่วง นี่ทำไมจนจริงไม่มาขับแท็กซี่หรอก
มาแล้วลูก เหยื่อของเรามาแล้ว แม่จ๋า แม่จะให้หนูทำอะไรบ้างจ๊ะ บอกมาเลย หนูจะจัดให้ อย่าใจร้อน ดูฝีมือแม่ก่อน เจ้ายังเด็กนัก ยังมีเวลาหลอกคนอื่นอีกเยอะ แม่จะเรียกแท็กซี่คันนั้น
รถแท็กซี่แล่นมาจอด นิตยาและลูกชายของเธอ เปิดประตูรถ แล้วขึ้นไปนั่ง รถก็ค่อยแล่นออกไปอย่างช้าๆ
เออเราจะให้ไปส่งที่ไหนครับ
หนูเรียกไม่ถูก จำชื่อซอยไม่ได้ ขับไปเรื่อยๆ หนูบอกทางให้
เอางั้นเหรอ อ่ะได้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 อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกแล้วนะนะถ้าบอกช้ากลัวมันจะเลย ดึกๆแบบนี้ถนนว่างกลัวจะเลยบ้านไป
จ้าลุง ขอบใจนะที่ไปส่ง บ้านฉันอยู่ไม่ไกลหรอก ใกล้นิดเดียวอ่ะ
อืมนี่ถามจริง แล้วนี่ดึกดื่นอย่างนี้ไปไหนกันล่ะเนี่ยลูกยังเล็กอยู่ด้วยเนี่ย
ตามพ่อมันจ้ะ
อ้าว
พ่อมันเจ้าชู้
เหรอ
นี่ขนาดเจอแล้วนะ มันอยู่กับผู้หญิง มันไม่ยอมกลับมาด้วย ฉันกับลูกต้องกลับกันเอง
แหมน่าสงสาร น่าสงสารจริงๆเจอคนเจ้าชู้มันก็เหนื่อยหน่อยนะหนูนะ แต่ลุงจะบอกว่าผู้ชายมันก็อย่างเงี้ยนะ มีเกินเลยไปมั่งแต่ว่าสุดท้ายเราก็มาตายรังจนได้นั่นแหละ
อย่างนั้นเลยจ้ะ <laughs> แม่จ๋า หนู หนูง่วงอ่ะ เดี๋ยวก็ถึงบ้านเราแล้วลูก อดทนอีกนิดนะ จ้าแม่ ขับกลางคืน ไม่กลัวเลยจ้าลุง
เออไม่กลัวหรอกเราก็คนเขาก็คนจะไปกลัวทำไม ทางใครทางมันดีต่างคนต่างหากิน เราคิดดีทำดีก็ต้องเจอคนดี
ฉันไม่ได้หมายถึงคน ฉันหมายถึงผีจ้ะลุง
จุอุ้ย ปะผีน่ะเหรอ ไม่ไม่กลัวหรอกไม่กลัวก็บอกแล้วไงทางใครทางมัน คิดดีทำดีก็ต้องเจอแต่เรื่องดีๆผีไม่เจอแน่
<laughs> แน่ใจเหรอลุง คิดดีทำดีก็เจอผีได้ ยิ่งดึกๆแบบนี้ด้วยแล้ว น่ากลัวนะจ๊ะลุง
เออพระท่านว่าผีไม่มีเพียงแต่ว่าจิตเราคิดไปเองทีนี้เมื่อจิตคิดก็เกิดภาพมโนขึ้นมาไง
จริงเหรอจ๊ะ ที่ว่าภาพมโนน่ะ
ใช่ พระท่านว่าไว้อย่างนี้ไง
แล้วแบบนี้ล่ะจ๊ะ ภาพมโนหรือเปล่าลุง <laughs>
เจ้ยเอ้ยเอ้ยตะกี้นั่งอยู่เบาะหลังเอ้ยแล้วนี่มานั่งที่เบาะหน้าคู่กับฉันได้ยังไงเนี่ย แล้วนี่นี่ทำไมหน้าหน้าตาเธอจึงเละเทะเลือดเลือดเต็มหน้าอย่างนี้ละนางหนูเออจะนี่อย่ามาล้อเล่นกับลุงเลยนะลุงไม่ค่อยถูกโฉลกกับผีสักเท่าไหร่
ก็ไหนลุง มาว่าเป็นภาพมโนล่ะ จะกลัวทำไมล่ะลุง
เออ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 ตกตกลงนี่ภาพมโนหรือว่าเป็นผีจริงๆอะนางหนูฮะ
ด้วยความกลัว ลุงแท็กซี่มือไม้สั่น และไม่หันไปมองเบาะข้างๆอีกเลย แต่เสียงหัวเราะและใบหน้าของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยเลือดและหนอง รวมถึงหนอนที่ชอนไชอยู่บนใบหน้าของหญิงสาว มาลอยอยู่ที่กระจกหน้ารถ ลุงแท็กซี่ตกใจ เหยียบคันเร่งเต็มที่ เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังก้องอยู่ในหู แกหลับหูหลับตาขับ รถส่ายไปส่ายมา และในที่สุด รถก็ขับขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางถนน ชนเข้ากับเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าหักลงมาทับรถแท็กซี่พังยับ สภาพของลุงแท็กซี่ก็คือ นั่งจับพวงมาลัย และหยุดหายใจโดยที่ตายังลืมอยู่
แม่เก่งจังเลยครับ แต่แก่ตายแล้ว มันตายเหมือนเราเลยแม่ <laughs> สมน้ำหน้า เราตาย มันก็ต้องตายด้วย ถนนเส้นเนี้ย จะได้เต็มไปด้วยผีอย่างเรา เราจะได้มีเพื่อนเยอะๆ ดีไหมลูกแม่ <laughs> ดีจ้ะแม่ พรุ่งนี้แม่มาหาเพื่อนให้หนูหน่อยสิ มีแต่ผีแก่ๆ หนูคุยไม่รู้เรื่องอะ อยากได้ผีเด็กๆบ้างจ้ะแม่ ได้สิ พรุ่งนี้แม่จะจัดให้สักสองศพเลย ลูกจะได้มีเพื่อนเยอะๆ ดีจ้ะแม่ หนูชอบ <laughs>
<laughs> เออนางหนู นางหนูทำไมต้องทำกับลุงอย่างนี้ ลุงไม่อยากตายยังไม่อยากตาย ลุงยังมีเมียมีลูกมีภาระอีกเยอะ ลุงมาตายซะอย่างนี้ เอาใครจะดูแลพวกเขา เองไม่น่าจะทำกับลุงอย่างนี้เลย ลุงตายสักคน บอกเขาจะเอาอะไรกิน ทุกวันนี้ก็ใช่จะสบายแค่หาเช้ากินค่ำไม่กินไปวันๆก็บุญแล้ว
หยุดได้แล้ว อย่าพร่ำเพ้อฉันรำคาญ ยังไงลุงก็ตายแล้ว แก้ไขไม่ได้ ต้องยอมรับความจริง เหมือนตอนที่ฉันต้องตาย ฉันก็เสียใจไม่ต่างจากลุง และฉันก็ไม่สามารถฟื้นกลับไปได้ ไอ้ที่ลุงเคยได้ยินนะ ตายแล้วฟื้นมันมีจริงฉันเชื่อ แต่ไม่ใช่ฉันกับลุง เข้าใจนะ ลุงจ๋า ไหนๆก็ตายเป็นผีแล้วจะร้องไห้เลยนะลุงนะ อยู่กับหนู อยู่กับแม่ แล้วก็เพื่อนๆ เป็นคนก็ดีแต่เป็นผีก็สนุกดีนะลุง หลอกคนนู้นหลอกคนนี้
<laughs> ลุงก็เป็นอีกคนที่ติดกับดักของพวกเรา จริงไหมพวกเรา
ใช่
ถ
ถูกตู้อง
กต้อง ใช่แล้ว หมายหมายความว่ายังไง ลุงลุงไม่เข้าใจ ลุงมันเป็นกับดักอะไรเหรอ
กับดักผียังไงล่ะ
ใช่ มันเป็นกับดักที่พวกเราวางไว้ ในเมื่อเราตายตรงนี้ ก็ให้คนอื่นมาตายแบบเราบ้าง จะได้รู้แล้วก็เข้าใจ ว่าเรารู้สึกยังไง เสียใจมากแค่ไหน ฉันตาย โดยที่ไม่ได้ล่ำลาแม่เลย แม่ฉันเสียใจมาก ฉันอยู่กับแม่แค่สองคน แม่ฉันไม่เหลือใครเลย มันยุติธรรมแล้วเหรอ ที่ฉันมาตายอย่างนี้ ฉันจะทำให้ทุกคนตายที่เดียวกับฉัน <laughs> นับวันอุบัติเหตุมักเกิดบริเวณนี้มากขึ้น จากที่ผ่านมาอาจจะเดือนละครั้ง มันมากขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะอาทิตย์ละครั้ง แม้ผู้คนที่ขับรถผ่านไปมาจะระวังมากเพียงใด ก็ยังเกิดขึ้นจนได้ เหมือนมีบางอย่างทำให้ตกใจและเกิดอุบัติเหตุ บางก็เสียชีวิตทันที บางก็พอมีลมหายใจ และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัว ตกค่ำปิดบ้านเข้านอน ไม่มีใครเปิดประตู และออกไปนอกบ้าน กระทั่งผู้คนที่ผ่านไปมา หรือผ่านจุดนี้ ต้องยกมือขึ้นไหว้ และเสียงหมาหอนก็จะโหยหวนทุกคืน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเจออะไร ถ้าคนโบราณจะบอกว่าที่หมาหอนเพราะว่ามันเจอผี
นี่พวกเรา ฉันว่าหมาแถวเนี้ยนะ มันหอนโหยหวนทุกคืนเลยนะ มันคิดว่าที่นี่เป็นป่าช้าหรือไง เออ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวรถชนตาย เดี๋ยวแทงกันตาย บางก็ช็อกตาย ไม่รู้ว่ามันเจออะไรแถวนี้สินะ ไม่ไหวแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่อย่างนั้นต่อไปอยู่ไม่ได้แน่
เออ ก็จริงอย่างที่เธอพูดนะแม่มาลี ตกกลางคืนเนี่ยไม่มีใครอยากเดินผ่าน เงียบยังกับสุสาน เขาลือกันให้สัตว์ว่าแถวนี้นะผีดุ เป็นที่ชุมนุมผี เดือนหนึ่งตายกี่ศพ
จริงด้วยจ้ะ หนูน่ะกลับมาจากเรียน ลงรถเมล์แล้วก็ต้องผ่านบริเวณนั้น มันขนลุกบอกไม่ถูกเลยล่ะ บางทีเดินมาเหมือนมีสายตาจ้องเราอยู่ด้วยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะ ฉันจะไปปรึกษาท่านพระครูที่วัด ว่าจะทำอะไรกันได้บ้าง ทุกคนคิดว่ายังไง ตกลงไหม
ตกลงจ้ะ ตกลง
ตาชาลีไปหาท่านพระครูที่วัดใกล้ๆบริเวณนั้น แกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ท่านพระครูฟัง ท่านพระครูหลับตานิ่งไปสักครู่ พอลืมตาขึ้นมา ท่านก็บอกว่า
เออ วิญญาณพวกนั้นน่ะนะมีความแค้น มีความเกลียดชัง และพวกเขาต้องการเอาคืน พวกเขาจะหลอกล่อ หรือหาวิธีกลั่นแกล้งให้คนที่กำลังดวงตก หรือว่ามีวิบากกรรมต้องมาพบจุดจบที่บริเวณนั้น
ตัวตายตัวแทนหรือครับท่าน
มันก็ไม่เชิงหรอกโยม เพราะวิญญาณเหล่านั้นยังวนเวียนอยู่ที่เดิม ยังไม่ยอมไปไหน ทางเดียวที่จะช่วยพวกเขาได้ก็คือ ให้พวกเขาหยุดสร้างกรรมต่อไป แล้วก็จะได้ไปผุดไปเกิด และอุทิศส่วนกุศลให้พวกเขา
แล้วใครจะไปบอกกับผีพวกนั้นล่ะครับท่าน
อืม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ อาตมาจะรับไปจัดการให้
และท่านพระครูก็ให้ตาชาลี พาท่านไปที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซาก เมื่อท่านไปถึง ก็รับรู้ได้ถึงดวงวิญญาณหลายดวงที่อยู่ณตรงนั้น ชาวบ้านหลายสิบคนที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นก็ร่วมอยู่ด้วย
ขอขันน้ำมนต์ให้อาตมาด้วย โยมทั้งหลายออกไปนอกบริเวณนี้ อาตมาจะทำพิธี
ตาชาลีและชาวบ้าน เดินห่างออกไป ท่านพระครู เดินพรมน้ำมนต์จนทั่วบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซาก และท่านก็หลับตาพร้อมกับท่องคาถาอยู่ครู่ใหญ่ สักพัก บริเวณนั้น ก็เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวนดังกึกก้อง แม้จะเป็นเวลากลางวันก็ตาม นอกจากเสียงร้องโหยหวนแล้ว ยังมีกลุ่มควันสีเทาดำ ปรากฏลอยขึ้นบนฟ้า และเสียงร้องนั้น ก็เงียบสงบลง
วิญญาณพวกนั้นไปแล้วนะครับท่าน
ไปหมดแล้ว โอ้ยดีจังเลย
ใช่ พวกเขาจะไม่กลับมาอีก นับจากนี้ จะไม่มีพวกเขาทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชน หรือว่าเหตุอื่นๆขึ้นอีก ถ้าจะเกิดก็จะเกิดจากความประมาทขาดสติของคนคนนั้นเอง ผีตีสามละคร YouTube เรื่อง กับดักผีจบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน ผีตีสามโชคดี สวัสดีครับ